สวัสดีครับ FC สาวหน่อย FC ลาวอิง มื้อนี้ก็สิมาคุยกันคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะเกี่ยวกับคายอ้อหรือว่าเพลงอีหล่าอุ๋งอิ๋งครับพี่น้อง มื้อนี้ผมก็ได้เบิ่งคลิปไลฟ์สดก็อยู่สารคามครับพี่น้อง โอ้ มันแปลกครับพี่น้อง มันแปลกขนาดมื้อนี้วันจันทร์เลยครับพี่น้องขนาดมื้อนี้วันจันทร์แต่กลายเป็นว่าคน หลายและแน่น สาเหตุหยังบ่ฮู้ครับพี่น้องฮู้แต่ว่าแน่นครับพี่น้องเห็นแล้วแบบสุดยอดครับพี่น้องสุดยอดของ คายอ้ออีหลีครับพี่น้องทุกคนอยากมาเบิ่งทุกคนอยากมาฮู้อยากฮู้ว่าเป็นจังไดแล้วแฮ่ง คักกว่านั้นครับพี่น้องเด็กน้อยครับว่าเด็กนักเรียนเด็กนักศึกษาจังซี่เนาะพี่น้องเนาะมา เบิ่งครับพี่น้องนี่ถึงว่าบอกว่านักศึกษาจังใดครับพี่น้องเดี๋ยวผมให้เบิ่งคลิปไปนำครับพี่น้องเนี่ยเด็กน้อยเนี่ยครับพี่น้องเห็นบ่ครับพี่น้องมีนักศึกษาทั้งนั้นเลยมาขอถ่ายรูปกับอีหล่าเบิ่งดิครับพี่น้องมาขอถ่ายรูปกับอีหล่า คือว่าง่ายๆอ่ะคนเฮานี่มันได้ ฮู้ว่าดังบ่ดังอ่ะตรงนี้แหละครับพี่น้องตรงเด็กวัยรุ่นเนี่ยครับพี่น้องว่าชอบบ่ติดตามบ่จังซี่เนาะพี่น้องเนาะกลายเป็นว่าอีหล่าเฮาเนี่ยเด็กน้อยเด็กนักเรียนนักศึกษาจังซี่มาเห็นอีหล่าเนี่ยกลายเป็นว่าขอถ่ายรูปกันหลายคักครับพี่น้องนี่คือความ ดังของอีหล่าอีหลีครับพี่น้องนี่ล่ะแล้วก็เกี่ยวกับคายอ้อครับพี่น้องทุกคนก็อยากสิฮู้ว่าเป็นจังใดก็มาเบิ่งกันหลายนะครับพี่น้องเนาะนี่ล่ะ จักสิว่าจังใดเนาะพี่น้องเนาะมีแต่ความภูมิใจเนาะพี่ภูมิใจที่เฮาได้ติดตามอีหล่าที่เฮาได้เบิ่งได้แยงอีหล่าจังซี่เนาะพี่น้องได้เข้ามาอยู่ใน วงการหมอลำก็คือเว้าง่ายๆก็อยู่ใน ที่เข้าไปได้ไปเบิ่งหมอลำนะครับพี่น้องเพราะว่าหยังคือว่านะครับพี่น้องผมบ่เคยเบิ่งหมอลำครับพี่น้องบ่เคยเบิ่งหมอลำเลย บางเทื่อก็เป็นแบบนี้ครับพี่น้องเห็นหมอลำก็ย่างผ่านจังซี่ครับบ่ค่อยได้เบิ่งครับพี่น้องส่วนมากสิไปเบิ่งแต่หนังเนาะแถวบ้านนอกเฮาสิไปเบิ่งแต่หนังแต่หมอลำเนี่ย จบ บ่ใครไปเบิ่งหรอกครับพี่น้องบ่ใครได้เบิ่งหรอกครับพี่น้องแต่นี่แหละครับพี่น้องก็คือแบบว่าปลื้มใจหลายกันเด็กวัยรุ่นนี่แหละครับพี่น้องเด็กนักเรียนนักศึกษานี่แหละที่มา ขออีหล่าถ่ายรูปนี่แหละอะไรอีหล่าก็เฮ็ดโตน่าฮักเนาะครับพี่น้องเนาะเพราะว่าอยู่กับเด็กๆคือกันนะวัยเดียวกันอาจสิเป็นวัยเดียวกันนะคันอีหล่าเต็มที่ตอนนี้คันอีหล่าเรียนก็อยู่ประมาณม.3 ม.4 จังซี่นะพี่น้องเนาะมหรือมเอ้ยคันเรียนก็อยู่ม.6 แล้วล่ะจบแล้วจบม.6 แล้วล่ะเพราะอายุ19เพราะว่า18จบ คันนี้ล่ะเรียนก็19เนาะ19จบม.6 แล้วประมาณนี้แหละครับพี่น้องนี่ก็น้องๆก็อาจสิรุ่นไล่ๆเลี่ยกันเนาะพี่น้องเนาะจาก16ก็จากม.4 ม.5 ม.6 สิเนาะพี่น้องไล่เลี่ยกันนี่แหละครับพี่น้อง เห็นแล้วก็โอ้โหบ่อยากสิเว้าครับพี่น้องคันว่าหนังนะครับพี่น้อง คืองงตรงนี้ครับพี่น้องคือมันหลายคักแท้ คือคนมาเบิ่งหลายคักแท้เห็นคนที่อยู่ในโรงหนังหรือว่าผู้จัดการหนังเนี่ยที่นั่นนะครับพี่น้องเขาบอกว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ย20รอบ วันธรรมดา 12 รอบ คือว่าง่ายๆคือนี่แหละครับพี่น้องเสริมไทยคอมเพล็กซ์นะพี่น้อง มหาสารคามนะครับพี่น้องเนาะมหาสารคามนี่แหละคืองงว่าคือมันคักแท้ คือ มันน่าสิคนที่มีแต่คนในจังหวัดสารคามอะสนับสนุนแบบว่า สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะที่มาติดตามอยู่แล้วเบิ่งอยู่แล้วก็เลยอยากสนับสนุนสิแต่ละคนก็มาสินะเห็นบ่ครับพี่น้องแล้วก็ใส่มีแต่พวกรักพวกใหญ่ๆสิเนาะพี่น้องว่าพวกรักพวกว่าง่ายๆไอ้ ที่ อีหยังน่ะเป็นผู้ว่ารัตน วัฒนธรรมนะครับพี่น้องวัฒนธรรมน่ะก็มาเบิ่งสินะพี่น้องเนาะเบิ่งสิครับพี่น้องนี่แหละก็ความดังของคายอ้อเฮ็ดให้คนได้อยากฮู้อยากเห็นทุกคนก็อยากฮู้เนาะว่าเกิดหยังขึ้นเป็นหยังคือคนไปเบิ่งหลายแท้สิเนาะครับพี่น้องเนาะนี่แหละคือความปังของ FC เฮาที่ก็ได้มาเบิ่งมาแย่งมาซอยกันสนับสนุนอีหละอุ๋งอิ๋งแล้วก็ถามว่ามาจากไสครับพี่น้อง ก็ว่าง่ายๆอะครับพี่น้องก็สิมาจากที่ว่าเฮาได้เป็น FC อีหล่าหรือ FC สาวน้อยล่ะครับพี่น้องก็เลยได้ติดตามมาเบิ่งต่ออีกสินะพี่น้องเนาะแล้วก็เพลงอีหล่ามื้อนี้ก็มีตอนนี้ในเวลาตอนนี้ครับพี่น้องมันเวลาตอนนี้ได้อยู่ ติด6มาแรงครับพี่น้องติด6มาแรงส่วนหมวดทั่วไปนะก็ติด2มาแรงครับพี่น้องตอนนี้ติด2มาแรงแล้วครับพี่น้อง อีกคิดว่าอีกประมาณสัก ทุ่ม2ทุ่มหรือ2ทุ่มเนี่ยอาจจะได้ติด1มาแรงก็ได้ครับพี่น้องนะแบบทั่วไปอ่ะถ้าเบิ่งนะครับพี่น้องเพราะว่าคนเลิกงานมาเนี่ยอาจจะมาซอยเบิ่งซอยฟังเพลงอีหละครับพี่น้องเนาะมาอยากฮู้ว่าเป็นจังไดเพราะว่าถ้าไปเบิ่งหนังน่ะมันฟังบ่จบครับพี่น้องก็ได้มาฟังนี่ล่ะนะเพลงมื้อนี้ล่ะครับพี่น้องจะได้ให้มันฮู้ว่ามันม่วนบ่ แต่สุดท้ายแล้วโอ้โหสุดอลังการครับพี่น้องสุดอลังการอีหลีบ่เคย ฮู้ว่ามันจะขนาดนี้ครับพี่น้องเนาะบ่เคยฮู้ว่ามัน อีหล่าฮ้องเพลงหยังมากอะมันแบบม่วนนะม่วนนะครับพี่น้องม่วนแล้วก็มีความสุขกับการฟังครับพี่น้องมีความสุขกับการฟังนี่แหละครับพี่น้องจังใดเฮาก็ ไผบ่ทันฟังก็เข้าไปฟังนะครับพี่น้องเข้าไปพักดัน ให้อีหล่าติดหนึ่งมาแรงให้ได้ครับพี่น้อง คันบ่มื้อนี้ก็มื้ออื่นก็ได้ครับพี่น้องอาจสิเป็นมื้ออื่นก็ได้เพราะมื้อนี้ก็6มาแรงแบบเพลงแล้วก็แบบทั่วไปก็ไอ้ติด2มาแรงครับพี่น้องผมเข้าไปเบิ่งแล้ว เฮาก็ตอนนี้ก็ 300,000 กว่า มันหน่อยกว่าแต่ก่อนอยู่ครับพี่น้องเพราะว่าคนก็ยังว่าล่ะครับมื้อพี่น้องมื้อนี้มื้อเฮ็ดงานเนาะทุกคนก็ต้องเฮ็ดงานบ่สามารถที่มาฟังได้อาจสิกลับมานี่มานี่แหละครับพี่น้องมาจากงานมาอยู่บ้านอาจสิได้ทุกคนอาจสิได้ไปเบิ่งนะครับพี่น้องเนาะ จังไดก็ตามครับพี่น้องก็เฮาก็คอยถ่าไปเบิ่งไปแย่งเนาะครับพี่น้องเนาะคายอ้อทุกโรงภาพยนตร์ตอนนี้ครับพี่น้องเนาะไปสนับสนุนอีหละอุ๋งอิงไปสนับสนุนสาวน้อยจังไดก็ขอบคุณหลายๆครับ FC สาวน้อย FC อีหละอุ๋งอิงที่มาติดตามมาเบิ่งมาแย่ง แล้วก็มาติดตามแท็กซี่หลงทาง Channel ผมก็สิคอยเล่าเรื่องอาจสิบ่เก่งนะครับพี่น้องอาจสิบ่เก่งแต่ก็สิเล่าพยายามหาวิธีให้ได้ฝึกฝนเพราะว่าเฮาบ่เก่งคันเฮาบ่ฝึกคันเฮาบ่เว้ามันก็บ่เก่งบ่ได้นะครับพี่น้องเฮาก็ต้องฝึกฝนเว้าไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องเนาะเพื่อมื้อนึงอาจสิเป็นระดับ <laughs> อาจารย์ก็ได้ คือกับที่ว่า YouTube นะครับพี่น้องผมบ่เคยเฮ็ดผมก็เฮ็ดมาไปว่ามากลายเป็นว่าทุกมื้อนี้ก็ตอนนี้ผมก็ดีใจนำครับดีใจนำหลายครับพี่น้อง FC สาวน้อย FC ลาวอิงมาติดตามให้เกือบได้12,000แล้วครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับที่มาติดตามที่มาเบิ่งมาแย่งกันจังไดก็สนับสนุนให้แน่เด้อครับพี่น้องแท็กซี่หลงทาง Channel สับปเหร่อ ป๋องๆก็มาซอยเบิ่งซอยแย่งซอยกันผิดพลาดจังใดก็ ติมาได้ครับพี่น้องติมาได้แต่อย่าแห้งหลายเด้อ <laughs> แห้งหลายเลยบ่กล้าเดี๋ยวสิกระเด็นจังใดก็ขอบคุณหลายๆครับ FC สาวน้อย FC ลาวอิงมื้อนี้ก็ขอบคุณครับ
อีหลาเป็นละผู้สาวบ้านนอกบ่ได้อยู่เมืองกอกเมืองกรุงคือเพิ่นความงามแล้วก็พอกระเทินผู้บ่าวมาเอิ้นมาจีบต้องผ่านแม่น้องนี่ละเป็นลูกสาวใหญ่เลี้ยงปลาเลี้ยงกบเลี้ยงงัวเลี้ยงแบ บ่ทันอยากมีฮักแท้เพราะว่าอีแม่บ่ทันให้เอาผัวน้องยังเป็น ละผู้สาวซ้ำน้อยยังจูงงัวต้อยต้อย เลาะตามคันแท บ่เก่งเรื่องฮักอย่าส่วนน้องไปแว คันสิมา take care ต้องผ่านแม่น้องก่อนแก้มยังอ่อนอ้ายโจไว้ก่อนเด้ออ้ายเด้อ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  อ้ายเอ้ยน้องยังเป็นละผู้สาวซ้ำน้อยอย่าทันเฝ้าต้อยเฝ้า